แลคตาซอย
ไม่เอานะเกงในไม่เอานะเกงใน
อันนี้เปลี่ยนเนื้อร้องมากลัวลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อ้าวกลายเป็นตอนนี้ครับทั้งสองทีมเสมอกัน 19-19 มาต่อเลยข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ครับ ไปนิดหนึ่งเดินทางไปทางใต้เหมือนกันนะครับไปที่ประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์
ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่ประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งครับ โดยรัฐบาลสิงคโปร์มีบทบาทอย่างมากในการวางแผนความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และความเป็นอยู่ของประชากร ซึ่งจัดได้ว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีประเทศหนึ่ง ส่วนจุดเด่นที่ถ้าหากพูดถึงประเทศสิงคโปร์นั้น หลายๆ คนมักจะนึกถึงความทันสมัยของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีสุดล้ำ และเม็ดเงินที่ใช้ในการลงทุนก่อสร้างอย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็น Gardens by the Bay สถานที่ที่รวมความไฮเทคเข้าไว้กับความเป็นธรรมชาติอย่างลงตัว หรือว่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญอย่าง Marina Bay Sands โรงแรมสุดหรูที่มีรูปร่างคล้ายเรือขนาดใหญ่ วางอยู่บนยอดอาคารทั้ง 3 หลัง กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้ต้องมาเก็บภาพและชมวิวสิงคโปร์มุมสูงกันสักครั้งในชีวิต และบริเวณใกล้เคียงกัน พี่ไอน์สไตน์ก็ได้มีโอกาสเดินชมวิวอ่าวมารีนาบนสะพานเฮลิก เป็นสะพานเกลียวคู่แห่งแรกของโลกที่มีรูปร่างแปลกตา โดยตัวโครงหลังคาทำมาจากสแตนเลสสร้างบิดโค้งเป็นเกลียว เป็นผลงานการออกแบบก่อสร้างร่วมกันของสถาปนิกชาวออสเตรเลียและสิงคโปร์ ซึ่งพี่ไอน์สไตน์สะดุดตาเข้ากับสัญลักษณ์บางอย่างบนพื้นสะพาน เป็นดวงไฟที่มีอักษรภาษาอังกฤษอยู่ด้านใน น้องๆ ช่วยพี่ไอน์สไตน์หาคำตอบหน่อยสิครับว่า ตัวอักษรต่างๆ นี้มีที่มาจากอะไร
จริงๆบอกได้เลยนะครับว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเขามีสถาปัตยกรรมหลายชิ้นมากนะฮะเป็นตึกเป็นอาคารที่โดดเด่น แล้วก็ได้รับการออกแบบมาสะพานนี้ก็เช่นเดียวกันนะ
ครับ
จริงๆแล้วคำตอบเนี่ยมันอยู่ที่คอนเซปต์ของสะพานเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนอื่นคิดกันก่อนตัวอักษรที่เห็นอยู่กับพื้นนะฮะ ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะมันน่าจะแทนอะไรครับ มาดูกันที่สีแดงก่อนเลย
ผมไม่ทราบครับว่าสถาปนิกเขาอาจจะแบบมีชื่อเรียกว่าอะไรชื่อตัวเขาสองคนใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้บอกว่าของออสเตรเลียกับของสิงคโปร์ครับ
โอ้โหนี่ฟังจับประเด็นนะ
ก็ว่าอาจจะเป็นชื่อต้นชื่อเขาทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับเป็นลายเซ็นของคนที่ออกแบบและสร้าง
ใช่ครับ
ก็เลยใส่ไว้เป็นดีไซน์เลย
ครับผม
จากฝั่งนี้มาถามหัวหน้าทีมก่อนจะไปฝั่งนู้น
ผมคิดว่านะครับไอ้ตัวสัญลักษณ์2อันตรงนี้ครับสังเกตจากรูปร่างนะผมคิดว่า มันน่าจะเป็นรูปร่างของสะพานครับ แต่ว่าสีเขียวที่มันขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าสะพานอันนี้มันสามารถปรับรูปร่างได้
ปรับรูปร่างได้
ใช่ครับสะพานตัวนี้เป็นรูปร่างที่มีสีเขียวขึ้นอยู่เพราะว่าสัญลักษณ์ของสีเขียวเนี่ยมันหมายความว่าความหมายของคนทั่วไปคือสีเขียวนี่คืออนุญาตหรือว่าหมายความว่ามันคือถูกสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นอยู่ใช่ปกติครับแต่ว่าสีแดงเนี่ยก็คือยังไม่ได้เป็นรูปร่างนั้นถ้าเกิดสีสลับกันเนี่ยถ้าเกิดสีเขียวมาขึ้นที่รูปร่างกันนะครับสะพานก็จะมีลักษณะเป็นรูปร่างนั้น คิดว่ามันเป็นความไฮเทคของเขาครับที่แบบว่าล้ำหน้าเราไปล้ำหน้าไปไกล
ทุกทีบางทีสะพานเนี่ยเรือจะผ่านเราต้องแบบพับขึ้น
ครับ
หรือต้องปรับรูปร่าง
ใช่ครับ
บางที่เป็นอย่างนั้น
ครับ
อันนี้เป็นอย่างนั้นด้วย
ปรับรูปร่างได้เลย
อาจจะบิดไปบิดมา
ใช่
โอ้โห นี่ดูหนังเยอะนะเนี่ยน้องผม จากสีแดง สีน้ำเงินกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบไม่เชื่อเลย
หนึ่งคนนี้อยากจะให้ฟังไอเดียเลยค่ะ
สังเกตจากรูปร่างของสะพานนะครับที่เป็นเกลียวคู่คือเฮลิกซ์ แล้วก็มีผมเห็นตัว G กับคล้ายๆตัว C แล้วก็ตัว A ผมก็ใช้ความรู้ที่สั่งสมมาก็
นี่ต้องตอบมานี่คือทั้งชีวิตแล้วนะ
พี่อาร์มฟังให้จบก่อนค่ะยังไงต่อคะ
คือ
จากหลักฐานที่ผมเห็นมาเนี่ย DNA ของมนุษย์แล้วเนี่ยมันมีตัวประกอบอยู่ 4 ตัวคือ A T กับ G C ผมเห็น A แล้วเห็น C แล้วเห็น G แล้วยังไม่เห็น T 3 ใน 4 ผมเดาว่าน่าจะใช่
แปลว่ามันหมายถึง
DNA มนุษย์ครับ
โอ้
นี่เขาพี่อาร์มคะเขามองถึงลักษณะบิดเกลียวของสะพานเลยนะคะว่ามันมีรูปร่างลักษณะเหมือน DNA ของมนุษย์
นี่ขนาดยังไม่เจอทีนะฮะยังไม่ได้บอกนะรายการยังไม่ได้บอกว่ามีทีหรือเปล่านะ
แต่เขาบอก3 ใน 4เขาตัดสินใจได้เลยว่าน่าจะเป็น
DNA ของมนุษย์หมายถึงตัวอักษรที่แฝงอยู่ในพันธะของโมเลกุลถูกไหมฮะในยีนก็คือ
ค่ะ
DNA นะครับอ่ะ ลึกซึ้งนะ
เราได้ฟังสาระจากอานันต์ไปแล้ว
ครับ
เรามาฟังสิ่งไร้สาระจากคุณ
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
คิดว่าเป็นห้องน้ำฝั่งสีแดงเนี่ยมันเป็นของผู้ชายครับหน้าตาคล้ายๆ ฝั่งสีขวาเป็นห้องน้ำของผู้หญิงฮะ
เห็นปะ
ก็แยกเลนกันเลย
ไปห้อง
พี่อาร์มครับ
ครับ
เกี่ยวอะไรกับห้องน้ำ
เราเข้าข้อ A เลยเนาะ
แล้วแต่
ข้อ A ครับพี่ใหญ่
ข้อ A นะครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นั่นก็คืออักษรภาษาอังกฤษ เป็นตัวบ่งบอกทีมสถาปนิกที่สร้างสะพานนี้ขึ้นมา ที่ชื่อสะพานว่าเฮลิก
เฮลิก
เพื่อให้เกียรติกับผู้ที่ออกแบบ สะพานนี้ เพราะในข้อมูลที่ผมเตรียมมาเนี่ยนะ เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นชาวออสเตรเลียและสิงคโปร์ได้สร้างร่วมกัน
ครับ
มันเลยเกิดการจารึกเป็นเกียรติประวัติทั้งสองสัญลักษณ์ที่เราเห็นนี้
ก็คือสองท่านนี้ข้างหลัง
ใช่
นะครับ
มิสเตอร์จีกับมิสเตอร์คิชพิซ
มิสเตอร์คิชพิซ
A คือชื่อย่อคนออกแบบนะ
สะพานนี้
ยืนยันนะ
ยืนยัน confirm ครับ
อ่ะ มาข้อ B ครับ
คือจริงๆ แล้วมันเป็นอักษรย่อของดวงดาวจักรวาลพี่
ดวงดาวและจักรวาล
ใช่ คือเขาได้แบบแรงบันดาลใจมาจากระบบสุริยะจักรวาล อย่างเช่นตัว S ก็เป็น Sun V ก็เป็นวีนัส เป็น J ก็เป็นจูปิเตอร์คืออย่าลืมว่าแบบคนจีน สิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยฮวงจุ้ยสำคัญ มันก็คือระบบของดวงดาว
แปลว่าสะพานอันนี้เนี่ยเสมือนกับทางเดินผ่านจักรวาล
ใช่ มันต้องมีกิมมิคเวลาเดินไปไม่ใช่แบบเดินดูธรรมดาเดินตามแสงอะไรอย่างเงี้ย
ข้อนี้
ฟังครับ
ข้อแรกอุตส่าห์วง
น้องจะนึกถึงพี่
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคำตอบที่หนึ่งในสมาชิกของทีมของ น้องแพรตอบด้วย
ครับ
มันคือส่วนประกอบของ DNA ฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารูปทรงที่บิดเป็นเกลียวที่เราเห็นเป็นรูปเนี่ยฮะ นี่คือ DNA นะฮะ เขาจะออกรูปแบบเอาไอเดียมาจาก DNA ของมนุษย์ ตัวอักษรที่เห็นบนพื้นเนี่ยก็ประกอบในร่างกายของDNA ของมนุษย์เช่นเดียว อย่างเช่นนะฮะตัว C
ครับ
ตัว G ตัว A
ครับ
และสุดท้ายที่น้องบอกยังไม่เห็นตัว T มันจะมีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะทั้งหมดที่อานันต์พูดมาคือเป๊ะตามที่
เป๊ะเหมือนที่พี่ไปสืบข้อมูลมาเลย
หนูไปนั่งแทนพี่เชาไป ไปนั่งแทนพี่เชา
เดี๋ยวก่อนแพรพี่กลับไปเรียนแบบนั้นไม่ได้แล้ว
หรือว่าจริง ๆ แล้วพี่เชาเป็นช้อยอื่น แล้วเรียนแบบน้องหรือเปล่าพี่
ไม่เลย น้องเขาตอบนี่คือมีส่วนที่ตรงกับที่พี่มาหามามากถือว่าโอเคมากเลยนะฮะ
ได้ยินว่าพี่มาหา
พี่มาหาครับผมหามาครับผม
เอาละครับ เพราะฉะนั้นพี่เชายืนยันว่า
ตัว
อักษรย่อ C G มันคือ
DNA ของมนุษย์ครับ
ส่วนประกอบของ DNA ครับ เอาละสิ ที่สำคัญคือเสมอกันอยู่ด้วย และข้อสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ สำคัญนะครับ
เทไปเลยหมดหน้าตัก
แพ้ชนะอยู่ที่คะแนนเดียวนะฮะ คิดวิเคราะห์นะครับ A ชื่อคนออกแบบ B อักษรย่อดวงดาวตามความเชื่อ หรือข้อ C ตรงกับที่น้องบอกเลย ถ้าใช่หล่อเลยนะ กดครับ
C C
B B
ไขประตูเหรอคะ
ตัว C ครับผม
ไขประตู
จริงๆแล้วครับอักษรเล็กๆบนสะพานเฮลิกนะฮะ มีที่มาจาก อะไร
ทำไมมาติ่งเดียว
เดี๋ยวถ้า
ไม่มีใครรักเราเลยอ่ะ
ตินนี่เลือกข้อไหน
นี่
ถ้า A ถูกขึ้นมานี่คือ
ฮีโร่
ฮีโร่เลยนะ
แต่ถ้า C ถูกขึ้นมาเนี่ยโดนเลยนะ
วันนี้จะมีตัดสินกันแค่1คะแนนหรือเสมอนะฮะ และตัวอักษรบนสะพานเฮลิก ที่สิงคโปร์นะครับมาจาก ข้อ
A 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 A
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ร้อนเลย
บอกเลยว่า ไม่มีเสมอครับ มีแพ้กับชนะนะครับ
เฮ้ย
แต่อยู่ที่ว่า ฝั่งไหนจะเฮนะครับ และ คือข้อ
C
C
จริงๆ แล้วสะพานเฮลิกนี้ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างคล้ายกับ DNA ของมนุษย์ เพื่อบ่งบอกถึงชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ที่เติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รวมถึงเพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับมนุษย์ โดยตัวอักษรที่เป็นส่วนประกอบของ DNA ในตัวมนุษย์เรานั้นมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันคือ ตัว C คือไซโตซีน ตัว G คือกวานีน ตัว A คืออะดีนีน และตัว T คือไทมีนนั่นเอง ถ้าหากน้องๆ มีโอกาสเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ อย่าลืมแวะไปที่สะพานเฮลิกนี้ด้วยนะครับ รับรองว่าเป็นจุดชมวิวที่น่าประทับใจอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียว
โอ้โหเฟส อันรุ่นการเดี๋ยวรุ่นการ
ทำให้สัปดาห์นี้นะครับแชมป์ของเราได้แก่น้องๆจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้า
และน้องๆนะครับผมจากโรงเรียนสาธิตเกษตรบางเขนนะครับตินนี่ครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับรายการมอบเงินรางวัลให้ 10,000 บาทครับ
อย่าปอบตินนี่ขอบคุณ
ขอบคุณด้วยกับอาหารปลาซากุระผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP และตะซอย ติดตามกันได้ครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวชวนมาสนุกกันใหม่
ได้ครับ
กับที่นี่ครับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ครับ
ได้เวลาร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์วันนี้เราบุกตะลุยกันยาวๆที่ประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์กับคำถามว่าตัวอักษรบนสะพานเฮลิกซ์มีที่มาจากอะไรระหว่าง A ชื่อย่อของคนออกแบบหรือ B ส่วนประกอบของ DNA ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียนผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า 1,000 บาทไปเลยทันที พฤหัสหน้ามากันครบทีมทั้งสวยหล่อและก็ตลกที่มาพร้อมสาระล้วนๆให้น้องๆได้คิดและวิเคราะห์กัน
แล้ววันนี้ทั้งรายการเลยครับพี่หยวนจะใส่แว่นดำตลอด
ก็ถอดได้มีปัญหาคือพอดีว่าไปทำเลสิกมาไงคือว่าตามีปัญหา
ห้ามพลาดนะครับ25 กันยายนเวลา 6 โมงเย็น
ถ้าคุณเป็นคนชอบร้องชอบเต้นชอบโชว์ชอบพูดชอบเล่นละครและกล้าแสดงออกแบบไม่แคร์ใครโอกาสแจ้งเกิดในวงการมาถึงแล้วเซนสตาร์เปิดรับสมัครดาวดวงใหม่มาเป็นศิลปินในสังกัดเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดอายุอยากเป็นซุปตาร์แค่คลิกเข้ามาดาวน์โหลดใบสมัครพร้อมส่งคลิปวิดีโอแนะนำตัวมาที่ www.sense.co.th โอกาสดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ